เท่งเถิดเทิงเผยพฤติกรรมอั้ม เท่งเถิดเทิงคืนสังเวียนกำกับหนังในรอบ แปด ปี ทุ่มทุนสร้างดึงซุปตาอั้มอนันดามาร่วมแสดง แซวค่าตัวแรงสร้างหนังได้หนึ่งเรื่อง ซื้อคอนโดย่านทองหล่อได้หนึ่งหลัง ไม่กดดันเพราะมองภาพไว้หมดแล้ว เชื่อมั่นสปิริตนักแสดง การันตีความฮาแน่นอน กลับมาคืนสังเวียนกำกับภาพยนตร์อีกครั้ง สำหรับตลกระดับแนวหน้าเท่งเถิดเทิง ซึ่งงานนี้ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะทุ่มทุนจ้างนักแสดงระดับซุปตาอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ และอนันดาเอเวอริงแฮม มาร่วมงานด้วย ล่าสุดวันนี้ สิบเก้า เมษายน ได้ฤกษ์งามยามดี เจ้าตัวก็เลยขอเชิญสื่อมวลชนมาร่วมบวงสรวง เปิดกล้องภาพยนตร์ทิดน้อย อย่างเป็นทางการ ฟุ้งได้นักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์มาร่วมงาน ค่าตัวอั้มสร้างหนังได้หนึ่งเรื่อง ค่าตัวอนันดาซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลัง ค่าตัวน้องอั้มสร้างหนังได้หนึ่งเรื่อง ค่าตัวอนันดาซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลัง พร้อมรถด้วย ส่วนค่าตัวผมปลูกกระท่อมได้หนึ่งหลังครับ ทุ่มเต็มที่เพราะอยากให้มันออกมาดีที่สุด อีกอย่างด้วยความที่หนังเรื่องนี้เป็นแนวพีเรียด ดังนั้นทุกอย่างมันต้องเต็มที่จริงๆ เพื่อให้ภาพออกมาดี อย่างน้อยๆ เอาน้องเขามาแสดงแล้วคุณภาพงานก็ต้องดีด้วย ส่งบทให้อั้มและอนันดาอ่านมีแต่คนอ่านแล้วหยุดขำ ก็คือผมส่งบทไปให้เขา และพอเขาอ่านปุ๊บ เขาก็พับบทเพราะหยุดขำ จากนั้นเขาอ่านอีกและเขาก็พับอีก คือเขาขำ เขาเป็นแบบนี้กันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องอั้มหรือน้องอนันดา เชื่อสปิริตของอั้มการันตีว่าฮาแน่นอน น้องเขาสปิริตดีมากเลยนะ และเขาก็บอกผมเหมือนกันว่าเขาเป็นห่วงเรื่องแสดงตลก แต่ผมก็บอกเขาไปว่าไม่ต้องกังวล เพราะมุกที่วางไว้ในเรื่องเดี๋ยวผมจะวางจังหวะให้เอง ซึ่งทุกคนจะได้เห็นภาพของอั้มในช็อตที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน ผมจะให้เขาเล่นช็อตนั้นการันตีเลยว่าฮาทางด้านพระเอกล่ะ พระเอกจะฮาด้วยไหม มุกจะกระจายไปหมด อนันดาก็มีมุกเหมือนกัน ทุกคนจะเล่นมุกอยู่ในเส้นเรื่องครับ จริงๆมันก็เป็นเพราะผมห่างหายจากการเล่นหนังด้วยแหละประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี เนื่องจากผมมีเวลาน้อยมาก และก็มีช่วงหนึ่งด้วยที่ไปทำกิจการเกี่ยวกับตลาด รวมถึงยังสนุกกับการร้องเพลงและการทัวร์คอนเสิร์ต แต่พอได้อ่านบทมันก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่เลยต้องตัดสินใจปฏิเสธไป อีกอย่างผมเองก็มีโปรเจกต์ของผมเองด้วย ผมอยากเห็นคนดูเขาได้หัวเราะผมทั้งน้ำตา ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากที่จะทำให้ได้มานานแล้ว